คุณคงจะทราบว่าบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Facebook Google และ Youtube ให้คุณใช้ระบบของเขาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น แต่บริษัทเหล่านี้กลับทำรายได้มหาศาลทุกๆปี เพราะอะไรพวกเขาจึงประสบความสำเร็จ เพราะคุณช่วยให้พวกเขาเติบโตโดยการบอกต่อปากต่อปาก ครั้งแรกที่คุณรู้จัก Facebook คุณบอกกับเพื่อนๆจำนวนกี่คน แล้วเกม Angry Birds หรือ Hayday ล่ะ คุณเคยชวนเพื่อนเล่นหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อใช่ไหม ว่าคุณสร้างธุรกิจให้กับบริษัทเหล่านี้โดยที่ไม่รู้ตัว คุณสร้างเครือข่ายขนาดมหึมา ไวรัสการตลาดแบบบอกต่อ ทำให้เจ้าของ Facebook Angry Birds และบริษัทอื่นๆที่คุณรู้จักมีคนเข้าไปใช้บริการมหาศาล จะดีกว่าไหม ถ้าคุณมีประสบการณ์ที่ดี กับการใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่สุดยอด แล้วคุณตัดสินใจบอกต่อเพื่อนๆในเชิงตัวเลข สมมติว่าคุณบอกต่อ หก คน จากนั้นคน หก คนต่างตื่นเต้น และเริ่มบอกต่อเพื่อนอีก หก คน และเพื่อนเหล่านั้นบอกต่อกับเพื่อนๆของเขา การเติบโตเริ่มจาก หก คนที่คุณบอกต่อ ขยายเป็น สามสิบหก คนภายในชั้นที่สอง ขยายเป็น สองร้อยสิบหก คนภายในชั้นที่สาม ขยายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนภายในชั้นที่สี่ และภายในชั้นที่ห้า คุณขยายไปถึงจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน แล้วมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นี่คือกรณีที่คุณบอกเพียงแค่ หก คนเท่านั้น แล้วถ้ามีธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน เพียงลงทุน เก้าร้อย บาท สามารถทำรายได้ให้คุณทุกๆเดือน แค่ทำตาม สาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาวิดีโอนี้ให้เข้าใจ สอง ลงทุน เก้าร้อย บาท สาม เพียงบอกเพื่อนของคุณ หก คน ให้ดูวิดีโอนี้ แล้วให้ทำตามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม เพียงแค่คุณทำตาม สาม ขั้นตอนง่ายๆนี้ คุณก็จะมีรายได้ หนึ่งแสน บาททุกๆเดือน มาดูกันว่ารายได้เกิดขึ้นจากอะไร ถ้ามีงานสองงานให้คุณเลือก คุณจะเลือกแบบไหน ระหว่างทำคนเดียว กับทำงานเป็นทีมแบบ New Life บริษัทแรกจ้างคุณทำงานทุกๆเดือน เดือนละ สามหมื่น บาท ถ้าคุณใช้เวลาทุ่มเททำงาน ห้า เดือน คุณจะได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กับบริษัท New Life ให้คุณทำงานเป็นทีม โดยจะจ่ายค่าโบนัสทีมแบบกระจายรายได้ให้กับทุกๆคน โดยมีเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน โดยที่ทุกๆคนลงทุนเพียง เก้าร้อย บาท ซื้อสินค้าใช้เพื่อสุขภาพของตนเอง กับคำกล่าวที่ว่า สุขภาพดีจะพาไปหารายได้ แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีอาจจะทำให้เพิ่มรายจ่าย คนส่วนใหญ่มักไม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ แต่มักจะเอาเงินไปแลกในช่วงสุดท้ายของชีวิต เพื่อไม่ให้เกิดความประมาทในชีวิต บริษัท New Life Power จึงเปิดโอกาสให้คุณซื้อสินค้าแบบมีส่วนร่วมทางการตลาดกับบริษัท ซึ่งสามารถสร้างรายได้แบบช่วยกันทำ โดยเริ่มที่คุณซื้อสินค้า เก้าร้อย บาท แล้วบอกต่อเพื่อน หก คนซื้อสินค้า เก้าร้อย บาท คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ เก้าร้อยสี่สิบห้า บาทในเดือนที่หนึ่ง เมื่อเพื่อน หก คนบอกต่อเพื่อนอีกคนละ หก คน เป็น สามสิบหก คน ซื้อสินค้า เก้าร้อย บาท คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทในเดือนที่สอง เมื่อเพื่อนของเพื่อนบอกต่ออีก หก คน เป็น สองร้อยสิบหก คน ซื้อสินค้า เก้าร้อย บาท คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทในเดือนที่สาม เมื่อมีการช่วยกันบอกต่อเพียงคนละ หก คน เดือนที่สี่ มีคนเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คน ซื้อสินค้า เก้าร้อย บาท คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เดือนที่ห้า เพิ่มเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน ซื้อสินค้า เก้าร้อย บาท คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ ห้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาท รวม ห้า เดือน คุณจะมีรายได้ถึง หกแสนสามหมื่นสามร้อยสิบห้า บาท แล้วถ้าเราย่นเวลาการทำงานจากเดือนเป็นสัปดาห์ล่ะ ให้เพื่อนของคุณบอกต่อเพื่อนๆทุกๆสัปดาห์ คุณจะมีรายได้ต่อเดือนถึงกี่บาท ยิ่งคุณขยัน รายได้ของคุณก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ แค่คุณเข้าไปเรียนรู้วิธีการประชาสัมพันธ์ บอกต่อความสำเร็จไปด้วยกันกับ New Life Power ชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ สนใจติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ